Na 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 na.
เอาละค่ะกลับมาในช่วงนี้เมื่อสักครู่นี้ทานข้าวแบบเรียกว่าเป็นของไทยที่แบบอร่อยอร่อยไปแล้วนะคะวันนี้มาดูฝีมือคนไทยบ้างค่ะที่ทำอาหารญี่ปุ่นอร่อยไม่แพ้ญี่ปุ่นคุณผู้ชมชาบูเนี่ยนะคะต้องเด็ดที่น้ำซุปนะคะแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็เนื้อแต่ว่าร้านนี้รวมความอร่อยไว้สามอย่างเลยค่ะไปทานด้วยกันเลยค่ะชาบูร้านยูค่ะ
อร่อย
แจ๋วพากิน
พาคุณผู้ชมมาที่ยูชาบูสุกี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่โครงการคริสตัลพาร์คนะคะเลียบทางด่วนรามอินทราเป็นร้านชาบูแบบบุฟเฟ่ค่ะคุณผู้ชมเข้ามาที่นี่ก็จะได้คือใครที่ชอบทานแบบเอาคุ้มเอาอิ่มทานแบบนักกีฬาต้องมีแพ้ไม่มีคือแบบเอาเต็มที่เนี่ยนะคะต้องมาที่นี่เลยนะคะเพราะว่านอกจากจะได้ทานแบบบุฟเฟ่แล้วเนี่ยนะคะทางร้านก็คัดสรรวัตถุดิบแบบคุณภาพดีแล้วส่วนใหญ่ก็ส่งตรงจากแหล่งผลิตต่างประเทศเลยนะคะอย่างเช่นนี่ค่ะเนื้อวัวเนื้อหมูกับเนื้อวัวก็คัดพิเศษจากญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ยังมีหมูไม้ไผ่นะคะเป็นเนื้อหมูติดมันเนื้อปลาแซลมอนนำเข้าซีฟู้ดนะคะก็มีทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกแล้วก็เครื่องเคียงให้เราได้ชิมอย่างเช่นข้าวผัดกระเทียมรสเด็ดที่เขาบอกว่าของร้านอยู่เนี่ยข้าวผัดกระเทียมเขาขึ้นชื่อนะคะใครทานก็ติดใจนะคะแล้วใครที่ชอบแซลมอนก็จะมีแซลมอนย่างซีอิ๊วแล้วก็มีอีกมากมายเลยที่เลือกได้ไม่อั้นอันนี้อยู่ในเซตของบุฟเฟ่เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะแต่ว่าสำคัญเลยค่ะเวลาไปทานชาบูเนี่ยที่วัดกันจะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยคือมันจะเป็นเคล็ดลับที่หลายคนนึกไม่ถึงก็คือตัวน้ำซุปนั่นแหละนะคะน้ำซุปของที่นี่เนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยเห็นไหมคะเห็นหม้อชาบูของเขาไหมคะคือ แต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านเลยก็ต้องเป็นน้ำซุปสาหร่ายคอมบุคือจะนำเอาสาหร่ายเนี่ยมาเคี่ยวกับปลาแห้งเป็นน้ำซุปนะคะทำให้ได้น้ำซุปที่มีรสชาติละมุนแล้วก็มีกลิ่นหอมเบาๆของปลาแห้งด้วยเดี๋ยวได้ชิมกันค่ะรับรองว่าถ้าได้ทานแล้วต้องติดใจนะคะส่วนน้ำซุปอื่นๆไม่ว่าจะเป็นซุปกิมจิซุปซุปสุกี้แล้วก็ซุปต้มยำนะคะใครชอบทานแบบไหนก็เลือกกันได้ตามใจชอบเลยเมื่อสักครู่นี้จะได้เห็นน้ำจิ้มนะคะคือนอกจากจะต้องเลือกน้ำซุปแล้วคุณต้องเลือกน้ำจิ้มด้วยนะก็ลองผสมกันดูว่าใครอาจจะถูกปากกับแบบไหนก็ลองได้เลยนะคะแต่ว่าสูตรเฉพาะของทางร้านที่แนะนำก็คือน้ำจิ้มยูนะคะเป็นรสชาติเฉพาะตัวของยูชาบูสุกี้ที่หาทานที่อื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะชิมกันนะคะว่าน้ำจิ้มของยูชาบูสุกี้นั้นเป็นยังไงนะคะแต่ว่าใครที่ชอบน้ำจิ้มงาน้ำจิ้มพอนสึสไตล์ญี่ปุ่นหรือน้ำจิ้มสุกี้ก็สามารถเลือกได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาจะเสิร์ฟสี่อย่างพร้อมๆกันได้เลยเพราะฉะนั้นคุณสามารถสั่งมาได้ครั้งเดียวแล้วก็ทานรสชาติแตกต่างกันได้ถึงสี่รสชาตินะคะสำหรับบุฟเฟ่ยูชาบูสุกี้มีสองราคาให้เลือกค่ะหิวน้อยสามร้อยเก้าสิบเก้าหิวมากห้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยนะก็จะเพิ่มเป็นแบบกุ้งสดๆแล้วก็หอยแมงภู่นิวซีแลนด์เนื้อวัวนุ่มๆแล้วก็หมูคุโรบุตะเข้าไปด้วยนะคะอ่ะ
หิวน้อยหิวมาก โอ้
พร้อมกันแล้วนะคะหม้อชาบูเราตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สุกเรียบร้อยแล้วอยู่ทางนู้นเลยค่ะ ไปพบกับคุณปาลินีจารุสอนฝ่ายตลาดของยูชาบูสุกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออคนร้านนี้เขาสวยๆทั้งนั้นเลย
สวยทุกคนเลยอ่ะ
ยูชาบูสุกี้นี่ชื่อเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเรื่องของวัตถุดิบ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าของเราเด่นมากๆเรื่องของวัตถุดิบที่นำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่างๆมีมีอะไรบ้างคะที่ที่เรานำเข้ามาให้เราได้กินจากแหล่งผลิตเลย
ก็ทีนี้เดี๋ยวขอแนะนำร้านก่อนนะคะร้านยูชาบูเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครือของยูเรสลอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ เราเน้นความเป็น original ของอาหารญี่ปุ่นนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนตัวน้ำซุปเนี่ยเราจะมีให้เลือกทั้งหมด
อืม
สี่ แบบอย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว
ค่ะ อืม
ตัวที่เด็ดๆเนี่ยก็คือตัวน้ำซุปคอมบุเนี่ยจะมีความกลมกล่อม
อืม
แล้วก็ลักษณะจะเหมือนกับไปทานสุกี้ชาบูสุกี้ดีๆที่ญี่ปุ่นเลย
อ่าอันไหนคะอันไหนคือน้ำน้ำซุป
เทียบเท่า ตัวนี้ตัวนี้คือใช่ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
น้ำซุปชาบู
ค่ะ ที่บอกว่าจะเอา
น้ำซุปสาหร่ายใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สาหร่ายมาเคี่ยวกับปลาแห้ง อ๋อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นฝั่งนู้นนะคะ
ค่ะ
นี่อุ้ยหอมเลยอ่ะ
จะเป็นสีดำค่ะ
สีดำนี่คือ
อันนี้จะเป็นน้ำซุปสุกี้
น้ำซุปสุกี้ก็จะออกรสชาติหวานนิดนึง
ค่ะ หวานนิดนึงค่ะ
ค่ะ
นะคะอ่า
แล้วนอกจากนี้เราก็จะผสานให้เข้ากับรสชาติของคนไทย
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำซุปต้มยำด้วย
โอ้โหนี่ดูแบบว่า
นี่นะคะ
สีแบบว่า
ค่ะ
หน้าตาแบบว่า
จะจัดจ้านนิดนึงค่ะ
เข้มข้นมากๆเออค่ะ
แล้วก็ด้านนี้จะเป็นซุปกิมจิ
ค่ะ ค่ะ
คือทางยูเราเนี่ยเรามีชื่อเสียงในเรื่องของการทำกิมจิ
อ่า
ฉะนั้นเราก็เลยเอากิมจิที่อร่อยของเราเนี่ยมามาทำเป็นน้ำซุปด้วย
ค่ะ คือกิมจิเป็นกิมจิที่เราทำเอง
ใช่เป็นกิมจิที่เราทำเองใช่ค่ะ
ปรุงเองโดยสูตรที่มาจาก original
ใช่ค่ะ เป็นสูตรแบบญี่ปุ่นค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นสุกี้ที่นี่ชาบูที่นี่จะมีซุปกิมจิตรงนี้ด้วยก็คือปรุงเหมือนกับเวลาเราทานก็เหมือนชาบูทั่วไป
ใช่ใช่ค่ะ จะเหมือนกับชาบูทั่วไปแต่จะได้ความจัดจ้านขึ้นมา
ค่ะมันต้องวัดกันแล้วแหละเนี่ยจัด
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
จ้านแบบไทยกับจัดจ้าน
ต้มยำ
ค่ะ
แบบเกาหลี
เกาหลี
ค่ะ
นะคะอ่า
แล้วก็อันนี้จะแนะนำตัวหนึ่งนะคะที่ไม่ได้อยู่ในชาบูไม่ได้เออไม่ได้อยู่ในตัวบุฟเฟ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็คือตัวยูคุระเกะกิว
อันนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ จะเป็นสำหรับลูกค้าที่มีความต้องการอีกแบบหนึ่งอยากได้ความนุ่มละมุนมากขึ้น
อันนี้ขอโทษนะคะเนื้อหรือหมูคะ
อันนี้เป็นเนื้อวัวค่ะ
เนื้อวัว
เนื้อวัวนะคะ
ใช่ค่ะ จะหาได้ที่ยูรีสอร์ทเท่านั้น
อ๋
อ๋
นะคะ
อมันบางมากเลยมันพิเศษยังไงคะ
อ
เอ่อจะมีเอ่อลายที่เหมือนหินอ่อนนะคะ
อืม
แล้วก็เวลาทานเนี่ยละลายในปาก
โอ้โห
เราสไลด์มาเนี่ยเวลาถ้าน้ำเดือดแล้วเนี่ยใช้เวลาเอ่อลวกเพียงแป๊บเดียว
ค่ะ
คือเหมือนจุ่ม
ค่ะ
นะคะ
จุ่ม
แกว่งแกว่งก็
ใช่ใช่
แกว่งแกว่ง
พอแล้ว
ใช่
แค่นั้น
นะคะ
ค่ะ
เอง
เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดอีกนิดนึงนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจนนี่ทานเนื้อได้
อันนี้เวลาไปเสิร์ฟนี่เราสั่งยังไงคะคือสั่งพิเศษนอกเหนือจากเซตบุฟเฟ่
เอ่อ ใช่ค่ะเป็นสั่งพิเศษนอกเหนือจากเซตบุฟเฟ่
อย่างนี้จานละเท่าไหร่คะ
ราคาห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
อันนี้คือห้าร้อยเก้าสิบก็จะได้แบบความ
ใช่ค่ะ
ลองชิม
นุ่ม
ใช่
ความ
ความ
ใช่ค่ะ
อร่อย
ละลายในปากนะคะไขมันนี่แทรกทุกเส้นเลือด
ค่ะ
สุดยอด
ฝอยเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
อืมเนาะ
นะคะ
นอกจากนี้นอกเหนือจากตัวบุฟเฟ่ที่จะขอแนะนำวันนี้ก็คือตัว
ค่ะ ค่ะ
เอ่อหอยฮอกไกโดเป็นหอยเชลล์
โอ้หอย
อัน
ฮอกไกโด
ยักษ์
นี้
ขนาดใหญ่ใช่ค่ะ
ยักษ์แล้วหอยยักษ์แล้วเนี่ยนะคะนี่คือหอยเชลล์หนึ่งตัว
ค่ะ นำเข้าใช่ค่ะมาจากฮอกไกโด
จากฮอกไกโด
นี่อิ่มเลยนะเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตัวเดียว
ก็คือเราเสิร์ฟหนึ่งที่หนึ่งตัวแบบนี้
ใช่ค่ะเสิร์ฟขนาดนี้
เวลาทานทานยังไงนะคะ
เอ่อถึงเวลาเนี่ยเราจะหั่นออกมานะคะแล้วก็แล้วก็สามารถหนีบขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไปในในซุปได้เลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อเราหั่นเป็นเป็นชิ้นๆ
เป็นชิ้น
ใช่ค่ะ
ให้
อันนี้ทานได้หมดทั้งตัวเลยไหมคะมันจะมีส่วน
ทั้งหมดเลยค่ะสีแดงๆนั่นคือไข่
คืออะไรอะไข
ไข
เป็น
่
่ของเข
ไข่ค่ะ
โอ้
แล้ว
า
สมบูรณ์
นี่ก็คือ
ตัวนี้คือตัว
มาก
เทียบกับมือนะคะมัน
ตัวใหญ่ม
ค่ะ
ใหญ่มาก
ๆ ใหญ่มาก
าก
ยักษ์
เลย
ค่ะ
มากมันคือหอยเชลล์ยักษ์นี่เอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นจานจานพิเศษที่จะ
ฮอกไกโด
ค่ะ
สามารถสั่งมาทานกับชาบูได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ
ส่วนตัวน้ำซุปนะคะเอ่อ
อืม
น้ำซุปเนี่ยใกล้เดือดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวขอลองตัว
อ่า
อันนี้มาให้ชิมกัน
อ่ะแผนกชิมค่ะเขาทาน
จินนี่พร้อมไหมจินนี่
คุโรเกะกิว
เนื้อได้ลูก
แป๊บเดียวนะคะ
จานต้องขออภัยนะคะเพราะเอาไปใส่สวนกวางหมด
ก็คือแบบหยิบมาแล้วก็มาแกว่งแกว่งเลย
ใช่ค่ะ
นะคะคือถ้าน้ำถ้าเดือดกว่านี้อีกสักนิดนึงก็ใช้เวลานิดเดียวแล้วคือเนื้อแบบนี้ไม่ต้องสุกมาก
ใช่ค่ะ
ก็นุ่มๆ แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวดูความบางนะ <laughs> ไม่อยากจะคิดเลยใครจะเป็นคนชิมคะ
อ่ะ อ่านี่
หนูค่ะ
ค่ะจินนี่เชิญ
เขาทานเนื้อได
โอ
ค่ะ
้
้จานนี้เขาเตรียมมาให้
โอ้โห
โอ้บาง
ดู
เขาเตรียมมา
เชิญนะคะ
คือแกว่งแป๊บเดียวเอง
ว้า
แกว่งแป๊บเดียว
นะคะ
ทานกับน้ำจิ้ม
น่าจะเหนียวมาก
ตัวไหนคะ
ด้านหน้านะคะตัวสีขาวเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มงา
ค่ะ
ของเราเนี่ยเอ่อจิ้มแล้วติดรสชาติแบบสูตรเดียว original ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะโอ้โหนี่คือ
จินนี่ลอง
พูดถึงเรื่องน้ำจิ้มเนี่ยของ
น้ำจิ้มงา
ค่ะ
เรามีให้เลือกถึงสี่รสแล้วเสิร์ฟในบุฟเฟ่เลย
ใช่ค่ะ เสิร์ฟในบุฟเฟ่ด้วยค่ะ
มีมีน้ำจิ้มอย่างที่น้องจินนี่ทานคือน้ำจิ้มน้ำจิ้มงา
อันนี้คือน้ำจิ้มงานะคะแล้วก็ถัดไปจะเป็นน้ำจิ้มพอนสึที่เป็นตัวสีด
พอนสึ จะอันนี้จะออกเปรี้ยวน
โอ้โหอันนี้ก็อร่อย
ำจะออกเปรี้ยวนิดๆค่ะ
ิดๆนะคะอ่า
แล้วก็ตัวนั้นจะเป็นน้ำจิ้มยูค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้แหละที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
Signature signature
ของเราปรุงเองของเราอันนี้มันจะเป็นรสชาติแบบไหนคะ
ค่ะ
อันนี้จะมีความเผ็ดนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีความกลมกล่อม
อืม อ
อ่ะ
ค่ะ
ืมค่ะ
อ่ะของ
แล้วก็ตัวถัดไปจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขอแนะนำว่าอร่อยมาก
อ่า
นะคะ
โอ้เหรอคะ
จิ้มไหม
โดยส่วนตัว
สรุปแล้วอร่อย
ไม่
ก็ชอบเป็นพิเศษด้วยค่ะ
ทุกอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะต้องลองอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ให้จินนี่อธิบายก่อนอธิบาย
คะเพื่อจะได้ลองน้ำจิ้มเป็นไงที่ทานไปเป็นไงคะ
คือตัวเนื้อเนี่ยบอกเลยว่ามันมีมันแทรกเหมือนที่เขาบอกเป็นเหมือนหินอ่อนนะคะ
อ่า ค่ะ
จุ่มน้ำร้อนแป๊บเดียวจริงๆพอเข้าปากมันก็จะนุ่ม
เออแล้วมันนุ่มเลยเนาะ
ละลาย
เนาะ
ละลายอยู่ในปากค่ะตอนนี้
เขาปลื้มปริ่ม
ลองลำ
ค่ะคือ
มา
ลำไส้ใหญ่
ก
เนื้อคุโรเกะกิวเนี่ยเป็น
แล้วค่ะ
ค่ะ
เนื้อที่ขายดีที่สุดในญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ณตอนนี้
ค่ะอืม
มีแค่น่าจะมีแค่ที่เราที่เดียว
อ๋
โอ้โห
ค่ะ
อคือหาทานได้ที่ยู
สุดยอดเลยนะ
ใช่
ชาบู
ใช่ค่ะ
ที่เดียวเท่านั้นแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้แค่
ใช่ค่ะ
คือแค่มีภาระแค่หยิบแล้วก็ไปแช่ไปแกว่งแล้วก็เอาเข้าปากแค่นั้นเองนะคะ
หยิบเท่านั้นเอง ง่ายม
ค่ะ
คุณผู้ชมเขาจัดมาให้แล้ว
าก ถ้าไม่ทานเนื้อก็ยังมีหมูนะได้ข่าวว่ามี
หมู
ค่ะ
หมู
ใช่ค่ะหมูตรงไหนเอ่ย
ตัวนี้จะมีหมูสองชนิดในจานเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นหมูโทโร่กับเอ่ออีกตัวหนึ่งจะเป็นหมูติดมัน
มันต่างกันยังไงคะ ลายมันไม่เหมือน
อันไหนโทโร่คะอัน
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโทโร่ค่ะ
อันนี้โทโร่อันนี้หมูติดมัน
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวจะขอ
โทโร่จะดูมีมัน
อยากจะเห็นหมูแกว่งในน้ำ
ได้ค่ะ หมู
หมู
ซุปเหลือเกิน
แกว่งหมูแกว่ง
แกว่ง เห็นหรือกินคะ
โอ้นี่บางจริงๆเลยนะคะ
อยากเห็นหรืออยาก
มันบางมาก
วราพร
จะลองเป็นน้ำซุปสุกี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะและจุดเด่นจุดเด่นของหมูอันนี้คือคืออะไรคะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะเดียวกับที่
หมูโทโร่
มาที่หมูติดมันก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นเนื้อชิ้นส่วนเดียวกับที่เราจะใช้ทำเบคอน
อ๋อ
นะคะจะไม่ใช่หมูสามชั้นปกติทั่วไป
อืม
ค่ะ
อืมอืมแล้วแล้วหมูโทโร่ล่ะคะ
ค่ะ หมูโทโร่จะเป็นเนื้อส่วนสะโพกค่ะจะมีความนุ่มแล้วเด้งนิดๆค่ะ
อ๋
อุ้ยบาง
อ๋อ
อ
เด้งด้วยอ่ะ
ตายแล้วคุณผู้ชมคะใครที่ชอบทานแบบทานเนื้อทานหมูแบบพิเศษนะคะ
สะโพกเด้งเด้ง โอ
แล้วก็ทานกั้บ
ย
น้ำซุปนี่นี่นี่สุกแล้วค่ะ
อืม
เขากำลังจะลงไปอาบน้ำแล้วนะ
อันนี้
โอ้โห
อาบน้ำสมุนไพรอันนี้ก็สุกแล้วค่ะ
แล้วน้ำซุปนะคะต้องขอบอกเลยเวลามันเดือดเนี่ย
อันนั้นหมู
ก็มันหอมแข่งกันเลยนะคะอย่างเวลาที่เราไปสั่ง
เชิญค่ะ
อันนี้
เป็นบุฟเฟ่อย่างเงี้ยก็คือจะมีหม้อแล้วก็แบ่งสั่งได้สองสองซุป
ค่ะ จะมีใช่ค่ะครั้งหนึ่งก็คือสามารถเลือกทานให้อร่อยทั้งสองทั้งสองซุปในครั้งเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะสองซุปส่วนใหญ่เวลาคนไปทานซุปอะไรที่คนสั่งเยอะที่สุดคะที่เป็นคู่กัน
เอ่อ ถ้าทานคู่กันส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าก็จะเลือกสั่งเป็นตัวสุกี้สีดำของเราซึ่งอร่อยมากนะคะแล้วก็ตัวของเอ่อน้ำซุปใสเนี่ยก็สั่งเยอะเหมือนกันแต่ว่าต้มยำก็ไม่แพ้กันค่ะ
ค่ะ สุกี้ดำค่ะ อ่า โอ้โหคุณผู้ชมคือต้อง
ค่ะ
เลือกไม่ถูก
ต้องเลือกแล้วล่ะเนาะ
หมูนุ่มมากอ่ะมีความสุขอ่ะ
ต้องเป่ายิงฉุบกันนะบางทีไปหลายคนจริงๆนะ
ใช่แต่บางทีเราก็สามารถตั้งแบบ
เป่ายิงฉุบ
เซตนี้คือหนึ่งเซตถูกไหมคะถ้าไปซื้อแบบสองเซตเราก็สามารถทานได้สี่อย่างเลยเพราะน้ำจิ้มเขาก็จะเสิร์ฟมาให้สี่ถ้วยอยู่แล้วให้เราได้เลือกคือนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยมีอาหารจานเด็ดๆที่เสิร์ฟพร้อมกับชาบูเป็นเครื่องเคียงคู่กันด้วยอย่างเช่นข้าวผัดกระเทียมตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะข้าวผัดกระเทียมของเราก็มีชื่อเสียงมากนะคะลูกค้าไปก็คือแทบจะทุกโต๊ะที่มีทานบุฟเฟ่เนี่ยก็จะสั่งข้าวผัดกระเทียมทานคู่กันด้วย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะได้รู้จักยูชาบูสุกี้ซึ่งนำวัตถุดิบดีๆมาให้เราได้ทานในบ้านเรานะคะบางอย่างเนี่ยหาที่อื่นไม่ได้ต้องที่นี่ที่เดียวเพราะฉะนั้นก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยหมายเลขโทรศัพท์ก็คือศูนย์สองนะคะสามศูนย์เก้า
ค่ะ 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 ค่ะ
สามเก้าสี่ศูนย์
ค่ะเป็นเบอร์ของออฟฟิศนะคะศูนย์สองสามหกเก้าสามเก้าสี่ศูนย์ค่ะ
นะคะ อืม ค่ะโทรไปได้เลยนะคะแล้วก็ไปกันที่โครงการคริสตัลพาร์คเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะวันนี้ขอบคุณมากๆ
ค่ะ หอม ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ตอนนี้หม้อสุกี้
มีความสุข
เออแต่ว่า
กำลังเดือดแบบได้ที่มากๆเลยนะคะ
น้ำเดือดพอดี ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้า
ยังมีโปรโมชั่นจะขอบอกได้นิด
อ๋อได้ค่ะ
อ๋อได้ได้ค่ะ
นึงนะคะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
คือสำหรับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันอาทิตย์นะคะตัวยูคุระเกะกิวเนี่ย
ค่ะ อืม
สำหรับลูกผู้ชมรายการแจ๋วเนี่ยทางเราก็จะให้เป็นสิทธิพิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
โอ
ฮะ
นะคะจนถึงวันอาทิตย์
้
อันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคาห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
โอ้โห
ห้าร้อยเก้า
หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่ง
สิบสั่งหนึ่งที่แถมหนึ่งที่สำหรับคนที่บอกกับทาง
ค่ะ
ต้องบอกว่าดูจากรายการแจ๋ว
ร้านว่ามาจากรายการแจ๋ววัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ถึง
ค่ะ วันนี้ถึงวันอาทิตย์นี้สี่วัน
วันนี้ถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะคุณ
โอ้โห
ค่ะ
ผู้ชม
สุดยอดเลยอ่ะ
เอาละค่ะ
โอกาสทองค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
คุ้ม
ท่านเชิญได้เลย
เลยอ่ะ
มากนี่ต้องใช้สิทธิ์แล้วอย่าลืมบอก
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยว่าจากรายการแจ๋วเพราะว่าถ้าไม่บอกแล้วจะไปนิ่งๆบอกอ้าวทำไมไม่แถมเขา
ค่ะ เขาไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้นะคะส่วนช่วงหน้าค่ะพาไปดูเรื่องของความหวานเป็นน้ำหวานจากดอกมะพร้าวนะคะหอมมากแล้วก็อร่อยมากสามารถใส่ในเครื่องดื่มที่เราชื่นชอบได้ด้วยเ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะแจ๋วพารวยค่ะ
ค่ะ
มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเรา